อะไรนะ ชมพู่ ฉันกับไข่มุกเนี่ยมาถึงโรงแรมแล้วนะ แต่เขาบอกว่าแกไม่ได้จองโรงแรมให้เราเหรอ
ตั๊ก แล้วคืนนี้เราจะพักที่ไหนกันดีอะ
แก งั้นแกสองคนหาวิธีการจัดการเอาเองได้ไหมอะคือว่าแกสองคนก็เป็นเพื่อนเจ้าสาวด้วย พรุ่งนี้ห้ามสายนะ
อ้าวแล้วเราจะ เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหลชมพู่
อะไรนะ นี่แกจะให้ฉันแต่งหน้าให้คุณลุงคุณป้าเหรอ
ชมพู่ แต่แกก็มีช่างแต่งหน้าไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่แหละ แต่ว่า ช่างแต่งหน้าของฉัน ฉันก็จ้างมาให้แต่งหน้าฉันไง ไข่มุก แกก็เป็นช่างแต่งหน้าไม่ใช่หรอยังไงฉันฝากแต่งหน่อยนะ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 
แต่ไข่มุกเขามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะ เขาไม่ได้มาทำงานสักหน่อย อีกอย่างเนี่ยเวลาก็มีน้อยด้วย
ช่างมันเถอะแก วันนี้งานแต่งชมพู่เขานะ ถือว่าเป็นของขวัญชมพู่แล้วกัน ชมพู่ แล้วแกไปเรียกคุณลุงคุณป้ามาสิ
ขอบคุณนะ แล้ว ฉันก็มีลูกพี่ลูกน้องอีกหลายคนเลยอะ ไข่มุกแกแต่งได้ใช่ไหมนั่นฉันฝากหน่อยนะถือว่าช่วยกันนะวันสำคัญของฉันมีแค่วันเดียวเองนะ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 
เพื่อนๆเจ้าสาวมาหรือยังครับ ใกล้ถึงพิธีแล้วนะครับผม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองโทรตามนะคะ
นี่ชมพู่เพื่อนแกภาษาอะไรเหรองานแต่งจะเริ่มอยู่แล้วยังไม่มาอีกหายหัวไปไหนหมดเนี่ยฮะ
มาแล้ว
นี่พวกเธอสองคนเนี่ยไปไหนมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยยังมาสายอีกเหรอฉันให้เธอมาช่วยงานนะไม่ได้ให้มาเที่ยว วันนี้เป็นงานแต่งลูกสาวฉันช่วยทำตัวให้มันดีๆหน่อย
ก็เพราะคุณป้านั่นแหละค่ะ ไม่เตรียมรถไว้ให้เราสองคน พวกเราต้องเรียกรถเองก็เลยมาสายแบบนี้ไงคะ
โอ้ยพอได้แล้วจะเถียงกันทำไมเนี่ยงานแต่งฉันเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องพูดแล้วนี่ตักไข่มุกเดี๋ยวแกไปหาพิธีกรนะแล้วก็พวกขั้นตอนการแต่งงานอะฉันส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วโอเคไหม
ฮะ
ฮะ กลุ่มไหนเหรอ
กลุ่มไหนเหรอ
ก็ กลุ่มที่ก่อนแต่งงานฉันดึงพวกแกเข้ากลุ่มไง อ๋อเอางี้เดี๋ยวฉันส่งให้แกส่วนตัวแล้วกัน ส่งอะนะ ไปที่รัก
เอาตั๊ก เดี๋ยวแกจะไปไหนอะแกไม่อยู่ดูพิธีการจัดงานก่อนเหรอ
จะดูไปทำไมอ่ะเขาเชิญเราสองคนให้มาเป็นเพื่อนเจ้าสาว แต่ไม่เอาเราเข้าไลน์กลุ่มเนี่ยนะ ฉันจะกลับบ้าน
เดี๋ยวแก อดทนก่อนสิ วันนี้งานแต่งของชมพู่นะ พวกงานแต่งเนี่ยพิธีการมันก็เยอะแบบนี้นี่แหละ ชมพู่อาจจะลืมก็ได้แก แล้วอีกอย่างเนี่ยเราเองก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะด้วยหน้าที่ของเพื่อนเจ้าสาวก็คือเป็นสักขีพยานให้เจ้าสาวเองนะแกนะ
นี่ไข่มุก แกจะใจดีเกินไปแล้วนะ
ก็งานแต่งคือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะแล้วอีกอย่างเนี่ยชมพู่ก็บอกแขกในงานทุกคนแล้วด้วยแกว่าเราคือเพื่อนที่สนิทที่สุดอะถ้าเราไปตอนนี้เนี่ยชมพู่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเล่า
นี่เพื่อนเจ้าสาวสองคนนั้นน่ะมาช่วยงานตรงนี้สิ
ค่ะมาแล้วค่ะ
แก
เดี๋ยวเธอนะไปเอารองเท้าที่บันไดมาเปลี่ยนให้ชมพู่เขาส่วนเธอเนี่ยเอาชุดเจ้าบ่าวไปรีดเสร็จแล้วก็รีบไปที่หน้าประตูจะได้ต้อนรับแขกต่อ
คุณป้าคะ เราเนี่ยมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวนะคะเราไม่ได้มา
ได้ค่ะคุณป้า แก ใจเย็นก่อนสิช่วยงานนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก็กลับแล้ว
เชิญทางนี้เลยค่ะ งานแต่งไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญด้านในเลยค่ะ
พวกแกสองคนยังทำอะไรกันรีบมาขนของแล้ว
เพื่อนเจ้าสาวคะขอน้ำหน่อยค่ะ
เออขอตรงนี้ด้วยค่ะ2 แก้ว
เพื่อนเจ้าสาวครับห้องน้ำไปทางไหนครับ
อ๋อ เดี๋ยวเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ
โอ๊ยขาฉันจะหักแล้วอ่ะแกตั้งแต่เช้าจนตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้กินน้ำกันเลยสักหยดอ่ะการเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยมันเหนื่อยขนาดนี้หรอ
อาหารเย็นกำลังจะเริ่มแล้วอะแกเราไปหาที่กินข้าวกันเถอะ
นี่พวกเธอหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะใครบอกให้แกมานั่งตรงนี้ตรงนี้เป็นที่สำหรับแขกเท่านั้นพวกแกห้ามกิน
อ้าวแต่ว่าพิธีมันจบไปแล้วไม่ใช่หรอคะแล้วอีกอย่างเนี่ยเราก็เหนื่อยมากแล้วด้วย
เหนื่อยอะไร ฉันไม่เห็นพวกแกจะทำอะไรกันเลยฮะไม่รู้แหละเจ้าภาพยังไม่ได้กินพวกแกก็ไม่ต้องกินลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยตามฉันมาเร็วๆตามมาเลย
ตั๊ก โต๊ะนั้นเขียนว่า VIP ด้วยอ่ะฉันว่าน่าจะเป็นโต๊ะสำหรับเพื่อนเจ้าสาวแน่เลยเพราะว่าโต๊ะอื่นเต็มหมดแล้วอะแก ไปกินข้าวกันดีกว่า
ว้ายตายแล้วนี่พวกแกมากินได้ไงฉันบอกว่าไม่ให้กินไงฮะแล้วนี่มันโต๊ะเจ้าภาพนะ
ป้าคะแต่เราก็ยุ่งกันมาทั้งวันแล้วอะเราจะกินข้าวหน่อยไม่ได้หรอคะ ในงานก็กินไม่ได้ที่นี่ก็กินไม่ได้มันทำไมหรอคะ
ก่อนจะกินน่ะก็ต้องรับแขกจนงานเสร็จก่อนสิฉันให้พวกเธอมาช่วยงานนะไม่ได้ให้มาเที่ยวถ้างั้นอาหารโต๊ะนี้พวกเธอจ่ายกันไปด้วย
เราจ่ายเองอย่างนั้นเหรอคะ นี่เราอุตส่าห์ลางานเดินทางมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้ค่าอาหารเรายังต้องจ่ายเองอีกเหรอ
โอ๊ย ฉันอยากจะบ้า ตั๊ก ฉันน่าจะฟังแกตั้งแต่แรกอะน่าจะกลับตั้งนานแล้วอะ
อ๋ออีกอย่างอะนะซองที่ได้จากการกั้นประตูเงินประตูทองเนี่ยเอามาคืนฉันด้วยเพราะเป็นเงินของลูกเขยฉัน
ฮะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้ยินคนขอเงินเพื่อนเจ้าสาวคืนเนี่ย
การกั้นประตูเงินประตูทองเนี่ยนะมันก็เป็นแค่พิธีการมันเป็นเงินลูกเขยของฉันพวกแกไม่มีสิทธิ์
ได้ค่ะในซองนี้เนี่ยมันมีเงินอยู่เท่าไหร่ล่ะคะแต่พวกเราสองคนเนี่ยใส่ซองให้ลูกสาวป้าคนละ10,000เพราะฉะนั้นเนี่ยป้าต้องจ่ายคืนเรามาเลยค่ะ
อะไรมันคนละเรื่องกันมันคนละส่วนเงินใส่ซองให้มาแล้วจะเอาคืนได้ไงอ่ะพวกแกเนี่ยไม่มีมารยาท
ใครกันแน่ที่ไม่มีมารยาทอะ เราเดินทางมาที่นี่เนี่ยเพื่อที่จะมาเป็นเพื่อนเจ้าสาว และผลที่ตามมาคืออะไร ค่ารถค่าเครื่อง ค่าห้องพักเราก็ต้องจ่ายเอง แล้วเราแค่มานั่งกินข้าวเนี่ยเรายังต้องจ่ายเองอีกเหรอ
แถมมาหลอกให้ฉันเนี่ยแต่งหน้าให้ญาติฟรีอีกทุเรศมาก
นี่พวกแกสองคนเสียงดังอะไรกันเนี่ยดังไปถึงล่างเลยเบาๆหน่อยสิ พวกเราเพื่อนสนิทกันไม่ใช่หรอ
หยุดพูดเลยนะ ใครเป็นเพื่อนสนิทแกเหรอ แกพูดเองเนี่ยเพราะว่าแกไม่มีเพื่อนหรือเปล่า
ตั๊กทำไมแกพูดแรงขนาดนี้เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีนะ แล้วเนี่ยแม่ฉันก็แค่ช่วยอยากให้ฉันประหยัดเงินเท่านั้นเองอะ แล้วอีกอย่างอะวันนี้ก็วันงานแต่งฉันด้วยอะพวกแกสองคนควรเกรงใจฉันหน่อยดิ
นี่เราสองคนยังไม่เกรงใจแกอีกเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะคำว่าเพื่อนเนี่ยเราสองคนกลับไปตั้งนานแล้ว
จริง ที่เรายังอยู่ที่นี่เนี่ยก็เพื่อจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้แก แต่ตอนนี้เนี่ยแกทำอย่างกับพวกเราเป็นทาสให้แกมากกว่า
พูดบ้าอะไรเนี่ย
พอแล้วค่ะแม่ แม่คะเงินเนี่ยเราไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวทะเลาะกันขึ้นมาคนอื่นเขาจะมองเราไม่ดีนะคะ
แกก็รู้นี่ งั้นเอาแบบนี้ ไม่มีอะไรต้องคุยละ คืนเงินที่เราใส่ซองให้แกมา งานแต่งเราจะไม่เข้าร่วม ข้าวเราก็จะไม่กินละ
แล้วก็ค่าแรงฉันด้วยปกติแล้วเนี่ยฉันแต่งหน้าอยู่ที่ชั่วโมงละ 1,500 3 ชั่วโมงก็ 4,500 จ่ายคืนมาเลย
ยังมีหน้ามาทวงเงินอีกเหรอ
นี่ ตั๊กไข่มุกฉันว่าพวกแกสองคนทำเกินไปป่ะนี่วันงานแต่งฉันอะฉันก็อุตส่าห์ใจดีให้แกสองคนเป็นเพื่อนเจ้าสาวอะแล้วดูสิ่งที่แกทำดิ แกมาสร้างปัญหาให้งานแต่งฉันแบบนี้ได้ไงอะ
อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยลูกมันมาเนี่ยก็เพื่อเงินเท่านั้นแหละเราก็ให้ลูกพี่ลูกน้องเราโยนมันออกไปนอกงานเลย
โหยยังมีหน้ามาพูดอีกใช้แล้วทิ้งเลยนะ
จะเล่นแบบนี้กันใช่ปะ ได้ ทุกคนคะ เอาทัวร์เนี่ยมาลงสองแม่ลูกคู่นี้ทีค่ะ
เจ้าสาวไม่ให้เพื่อนเจ้าสาวกินข้าวแถมใช้งานอย่างกระทาสเลยค่ะ
แล้วแม่เจ้าสาวเนี่ยก็รังแกพวกเราด้วย แถมยังเอาซองประตูเงินประตูทองของพวกเราเนี่ยคืนไปหมดเลยค่ะ
พอได้แล้วพอได้แล้ววันนี้มันวันงานแต่งฉันนะ
งั้นก็เอาเงินคืนเรามาสิ
นี่
คืนไปเหรอแม่ เลิกถ่ายละ นี่ฉันนี่โชคร้ายจริงเลยที่มาเป็นเพื่อนแกสองคนเนี่ยแกทำงานแต่งฉันพัง แล้วจำไว้เลยนะถ้าแกสองคนแต่งงานเมื่อไหร่ฉันจะไม่ไปเหยียบเลยตัดเพื่อนตรงนี้แหละ
สาธุ แล้วใครอยากจะเชิญแกไปไม่ทราบ
เลิกเป็นเพื่อนกันก็ดีงั้นฉันขอด่าแกทีหนึ่งเหอะ อิดชมพู่
แม่ก็มันด่าหนูอะ
นี่พวกแกสองคนเนี่ยไซหัวออกจากงานไปเลยไป
ไม่ต้องไล่หรอกจ้ะ พวกเราไปอยู่แล้ว อีป้า
มันด่าแม่แม่มันด่าแม่ว่าอีบ้า กินลบคลิปหรือยังอะแม่ทำไมไม่ลบคลิปมาทำยังไง